อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพามาชมนี่ ทีมงานป๋าเหลาครับเล่นบ่อลูกรังครับวันนี้โอ้ บ่อใหญ่พอสมควรครับตรงนี้โอ้พี่น้องเบิ่งว่านี่ สุดจัดนะครับ เอ้ ป๋าเหลาได้คนขับแมคโครมาใหม่ด้วยนะนี่ทุกคนดูฝีมือครับเอ้ ขับรถถือว่านิ่มพอสมควรนะครับ ใช้ได้เลย นี่ เต็มกองครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ วัยรุ่นสามไม้ครับกูดำเกียร์อีตันครับกันนี้แม่งสังเกตเกียร์ฝากับห้อยด้านล่างครับนะ ไป นี่ จานดำ เต็มกล่องเลยครับพี่น้อง นี่ เจ้ามาร์คไฟของเราคันนี้ เรื่อยๆครับ หน้างานก็ประมาณ เอ่อ จากนี้ไปหน้างานประมาณ เก้ากิโลได้ครับไปกลับก็สิบแปดโลครับไปกลับสิบแปดโล แมคโครตักหมดชุดนี้ก็ให้ผูกเปนอนรอเลยครับ ก็กว่าจะไปกลับได้ก็นานพอสมควรครับนี่ผูกเปรอได้เลยนะครับ นี่เป็นไงครับพี่น้องทีมงานเรา บ่ต้องสืบครับ มาตรฐาน สากลนะครับ ดู skill การขับรถของเขาครับ ว้านู่สิบล้อ ล็อกกี้ครับ พูดนะเบอร์ นี่ จัดไปเต็มอุ้มเลย เอส เค สองร้อย Mark Five คันนี้ใช้งานคุ้มมากครับไม่เคยจุกจิกนะครับนี่ ใช้งานแบบยาวๆเลยตั้งแต่ซื้อมานี่ถือว่าถูกใจป๋าเหลาเลยครับนี่ ตักแบบสบายๆครับ ปัญหาน้อย บึดบึดบึดนี่ดูอัดดินเข้าเต็มบุ้งกีนะครับ บุ้งกีเท่ากันกับสองร้อยรุ่นแปดนะครับคันนี้ บุ้งกีใหญ่ครับ เป็นรถนอกนะครับนำเข้าในประเทศไทยนะครับผม คันนี้เป็นรถเขมรนะครับรถเขมรนำเข้าจาก ช่องจอมนะครับเมกอิงช่องจอมนะทุกคน นะครับแต่คันนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับ ธรรมดาวะทีมงานผม รถหลายประเทศขนาดวะพวกนะ เออ ลูกพี่แกจัดหนักจัดเต็มเลยครับ อ่า สี่ จัดเพิ่มครับต้องต้องเต็มกล่องนะครับเสมอจงอางเลยอันนี้รถกระป๋องครับกระบะเล็กนะครับ ต้องจัดให้เต็มกล่องไปเลย อ่า ใช้ให้คุ้มครับรถอ่ะอย่าไปกลัวพังครับอยู่กับทีมงานผมนี่ พังเป็นซ่อมครับ อีกสี่ป่ะ อีกสี่ อ้า อ้าอ้าอ้าโอ้ขึ้นมาได้เออ เจ็บกล่อง เออ เบาๆลูกเป้เบาๆลูกเป้ เดี๋ยวมือหล่นใส่ใส่หกล้อนะ เป็นไงครับมาทานมั้จะว่า เอา ตามตูดด้วยบาวมอนนะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่ขับหกล้อนะครับคันนั้นนะครับ ผู้ใดเห็นผมแลนกะเกกากะขออภัยด้วยครับพี่น้อง ว่าผมขับบ่ค่อยเซียนครับแม่ง เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งหินใหญ่พุ่นนะพุ่นนะเบิ่งหินใหญ่เบิ่งหินใหญ่ ปาด ดูอ่ะเออเออควันออกเลยอ่ะ อุ้มเลยลูกพี่อุ้มเลยเออน่ะ แคท แคทอย่าไปกลัว ลูกน้องบอกว่าจะใส่หลายเด้อว่าซั่นอื้ออื้ออื้อนู่นน่ะดูอ่ะ เอา เอา ก่อนใหญ่พูด ใหญ่พูดเอาเบิ่งว่ะ สุดจัดครับ มาดูมาร์คไฟของเราต่อครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเดก้านะครับสิบล้อ โอ้ กิวลีลาการขับของเขานี่ถือว่านิ่มนวลนะครับใช้ได้เลย นี่ขนาดรถผมเก่าๆนะครับเนี่ยถ้าขับรถใหม่จะพิ้วน่าดู แหม คนขับเป็นใครมาจากไหนไม่รู้นะครับ หูแต่ว่าขับแมคโครเป็นพญาเราอื่นมาเบิดครับ นั่นนะ อู้ แข็งนะครับลูกรังด้านล่างนี่แข็งไม่เหมือนด้านบนนะครับด้านบนมันจะอ่อนนะครับ แต่ก็พอขุดได้ครับรถเราพอขุดได้ นี่ ดูอะ จัดเต็มกล่องเลยโอ้เต็มอุ้มเลยเออ บาด เป็นไดพี่น้องเป็นได นี่แหละของแท้ครับ พอ มาตรฐานครับมาตรฐานไปแล้วไป เออ <laughs> ของแท้ครับปลาม่อนเต็มกล่องเลยวะ เอา ปิดท้ายด้วยเอฟเฟกต์นะครับวันนี้วิ่งสี่คันนะครับทุกคน วิ่งสี่คันพอนะครับนี่ เอฟเฟกต์กระบะใหญ่มากครับ เสา เอ่อคอก สูงเมตรยี่นะครับนี่ กระบะ คนขับก็ เอ่อได้มาจากบ้านกวดเรานี่แหละทุกคนเลยนะครับ เป็นคน บ้านกวดเรานี่แหละไม่ไกลนะครับ นี่ จัดหนักกันวะ เต็มกล่องเลยครับ แหม ของแท้พี่น้อง รถทีมงานป๋าเหลานี่สายแบกนะครับ นี่เราวิ่งแค่ ในละแวกแถวนี้นะครับ นี่ไม่ได้ไปถนนใหญ่กันนะครับ ตักเสร็จก็หลับเลยเลยลูกพี่เอ้ย นี่ อู้ แกจัดหนักจริงเว้ย เป็นไหนพี่น้องอ้าวโอเคครับ พร้อมปากหอมคอครับเดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ